สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็สิมีการโทรสัมภาษณ์เนาะกับเซียนกัณฑ์อเนกเนาะว่าตัวเลขแนวทางสิเป็นจั่งใดเนาะยังสิเป็นตัวเก่าบ่หรือว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายท้ายสุดเนาะประจำงวดวันที่ 1 กันยา 2565 เอาว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเราก็ไปโทรสัมภาษณ์ไปเว้านำกันเนาะไปติดตามนำกัน อ่า FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆ จากทางช่องสาวลาวพารวยเนาะที่เอามานำเสนอมาฝากมาตอน FC ทุกๆ คนทางช่องเฮาเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็ไปโทรสัมภาษณ์กับเซียนกัณฑ์อเนกสดๆนำกันเลยเนาะกับสาวลาวพารวย
ค่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
สบายดีอ้าย
สวัสดีครับ
จ้าอ่าพาแฟนคลับมาติดตามแนวทางค่ะพี่งวดที่แล้วเฮากับเขาซีสองเนาะค่ะเนาะเลขในตารางเฮากับบ่ผาดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้างวดนี้เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่เนาะ
ได้แล้วครับงวดนี้
ปากกาอยู่ไสพ่อจ้ะเอาเดี๋ยวเอาเป็นชุดในตารางก่อนนะคะ
ครับ
อืมเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ ก็เพิ่งหยุดไปช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ฝันดีไหมพี่
อยู่นู่นตกป่ะครับฝน
บอค่ะบอตกสองสามมือแล้วพี่
อ่าอ่าเหรอ
แดดร้อนแห้งค่ะทางนี้
ผมไม่ถูกท่วมก็เหมือนเขานะ
อากาศร้อนค่ะ จ้า
มีท่วมเหมือนป่าทางนั้น
บอค่ะบอค่อยมีค่ะบอมีเลยค่ะบอมี
อ๋อตอนนี้มันท่วมที่ไหนบ้างในขอนแก่นนะ
น้ำท่วมบ่
จ้า สกลสกลนครบ่ท่วมค่ะ
อ๋อ
อยู่ขอนแก่นน้ำท่วมติ
ตอนนี้อยู่ไหนอยู่สกลเหรอ
จ้าอยู่สกลค่ะ
อ๋อ
เอาไปเลข
นึกว่าอยู่อุดร
อ๋อค่ะ เอาไปเลขชุดในตารางก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้าเริ่มตัวแรกเลยค่ะพี่
ครับ แถวบนจะมีหกสามศูนย์ครับ
หก
สามตัวบนหกสามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ แถวล่างค่ะ
ฮัลโหล
เจ็ดหนึ่งสี่ครับ
เจ็ดหนึ่งสี่
ครับผมได้ยินครับ
ค่ะเจ็ดหนึ่งสี่ค่ะ
ครับสองตัวมีหกชุดครับ
ค่ะ
สามสี่สามหกสามเจ็ดครับ
สามสี่
สามหก
สามหก
สาม
ครับ
สามเจ็ด
เจ็ด
สามเจ็ดครับ
ค่ะ
ครับหกเจ็ดเจ็ดศูนย์หกศูนย์ครับ
หกเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ดศูนย์
ครับ
แล้วก็ยังก็
หกศูนย์ครับ
แล้ว
หกศูนย์
ครับ
ค่ะ
หกเจ็ดเจ็ดศูนย์หกศูนย์
มีชุดสามโตบ่ค่ะพี่ ฮัลโหลค่ะ อันนี้ไปเนาะ
สามตัวมี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหนูเปิดเปิดคลิปก่อน
สี่ชุดครับ ครับ
ค่ะ เอาค่ะ สามตัวมีค่ะ
สามตัวมีสี่ชุดครับ
มีสี่ชุด
ค่ะ
มีโตหยังน้อ
หกสามเจ็ด หกสามเจ็ดครับ
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ดค่ะ
หกเจ็ดศูนย์ครับ
หกสามเจ็ดหกเจ็ดศูนย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
สามหกศูนย์ครับ
สามหกศูนย์
ค่ะพี่ สี่หนึ่งเจ็ดนะคะ
สี่หนึ่งเจ็ด สามหกศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด
ครับ
ค่ะ เอาสายกับเขาเนาะพี่น้องเนาะมีเสียงนะคะ สัญญาณขาดหายนะคะตอนนี้แอดมินเฮ็ดคลิปอยู่เด้อค่ะ
สามตัวจะเน้น ครับ สามตัวจะเน้นที่สามเจ็ดหกสามเจ็ดครับ
โอ้หก
เน้นไปที่หกสามเจ็ดบักค่ะสามตัว
ครับ
ค่ะ
สัญญาณก็บ่ค่อยดีเนาะขาดขาดหายหาย
สองสองตัวเน้นไปที่สามเจ็ดบักค่ะพี่
ครับ
ค่ะ
ก็คงจะเข้าข่ายคนละครึ่งแล้วมั้งเนี่ยผมว่า
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นแม่นเขาคายโครงการคนละครึ่งแล้วค่ะ
ครับ
บ่แม่นสามสิบเจ็ดสิบบ่
มั่นใจอีกว่าค่ะพี่คะงวดนี้ เขาอีกเนาะค่ะเนาะ
มั่นใจนะครับวันนี้ ครับเมื่อนี้ผมมั่นใจว่าสามตัวแตกนะ
สาม
สาม
โอ้
ตัวแตกแน่นอน
ตัว
มั่นใจสามตัวแตก
ครับแล้วก็สองตัวล่างด้วยนะกันนี้
เอาแตก
อ๋อ
จะเข้า
บนล่างเลยบ่
ครับผม
อ๋อ
ค่ะ เอามันมาอีกเนาะพี่เนาะงวดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ สูตรโอ้ย สูตรเท่าเดินดีเนาะค่ะ
ครับผม
สูตรเดินดีเดินยาวค่ะน่าติดตามคักค่ะ ค่ะ ถ้าจังไดมีเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะพี่คะงวดนี้ค่ะ
ครับ
อันไหนก็ค่ะพี่
ไม่มีครับเพิ่มเติมไม่มีอะ
โอ้
อ๋อบ่มีก็คือห้าวโค้งเดียวแล้วเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ
โค้งสุดท้ายฟันเน้นไปเลยเนาะเนาะกำลังสิว่าเนาะ
ครับผม
ค่ะคันบ่มักเข้าบ่มักที่พี่จับให้นี่เฮาสามารถจับเอาเองได้นะคะ
ปู
ในตารางนี่
ได้ครับได้
อ๋อค่ะค่ะ สามารถจับเองได้เนาะค่ะให้ FC จับเองได้เลยเนาะ
ครับผม
ค่ะมีเลขฝันเลขหยังบ่ค่ะ
ครับ
พี่ฝันดีบ่
ฝันเหรอก็มีฝันว่าได้กินข้าวนะเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ย
โอ้
อยู่กับทุ่งนาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมาไปเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยได้เยอะไปหมดเลยอะ
อ๋อฝันว่าได้กินเขาวได้เขาวได้เกี่ยวเขาวเนาะพี่เนาะ
ข้าวอะไรเงี้ยเกี่ยวกับข้าวอย่างเดียวเลย
อืมน่าเลขสีเขาแล้วเนาะค่ะเนาะฝันเกี่ยวกับเขาเนาะค่ะเนาะ
ถ้าหกครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าหกหกสามเจ็ดมันเข้าคนละครึ่งก็เบนเบลหกเจ็ดศูนย์นะครับ
โอ
หกเจ็ด้ศูนย์เป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะหกเจ็ดสองหกเจ็ดศูนย์เป็นตัวรองนะคะ
ครับ
จ้ะเอาค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ พี่เซียนกัณฑ์อเนกเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภกันเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะงวดนี้
อันนี้ตัดตัดตัดคลิปเสียงหรือยังครับเดี๋ยวจะคุยกับไปนี่แป๊บหนึ่งว่าต้องการยังไงอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ โอเคค่ะพี่ค่ะค่ะ
ต้องการลงยังไง ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้โทรสัมภาษณ์ได้อ่าเว้าตัวเลขแนวทางกับเซียนกัณฑ์อเนกแล้วเนาะก็หวังว่า FC ทุกคนคงจะได้แคปหน้าจอไปพิจารณากันแล้วเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนกัณฑ์อเนก ประจำงวดวันที่ 1 กันยา 2565 เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเอาไว้พบเจอกันในคลิปต่อไป ให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเนาะสบายดี。